ให้เพื่อนไปที่โปรแกรม WORD ที่เพื่อนมีหรือจะ search ทางนี้ก็ได้พิมพ์ W แล้วเข้าไปที่โปรแกรม WORD ก็จะปรากฏหน้าโปรแกรม WORD ขึ้นมาให้เราใช้หน้าใหม่เลยดับเบิลคลิกเข้าไปตรงนี้ให้เราไปที่ Insert แล้วไปที่ส่วนของ Picture ก็จะอยู่บริเวณมุมนี้คลิกซ้ายเข้าไปครั้งหนึ่ง ให้เพื่อนเลือกรูปภาพที่เพื่อนจะตัดพื้นหลังมา ของผมจะอยู่ที่ไดดีครับ แล้วเลือกรูปภาพแล้วก็กด Insert เข้ามา รูปภาพก็จะเข้ามาในพื้นที่ของ WORD ให้เพื่อนไปส่วนของ Remove Background ตัวของรูปจะมีสีม่วงๆเราสามารถใช้เครื่องมือไซส์มาเป็นตัวช่วยได้ ก็คือตรงนี้ก็คือสีแดงก็คือ Mark Area ที่ต้องการที่จะลบเป็นสีแดง เราก็ขีดไป ตกแต่งไป ค่อยๆตกแต่งไปเรื่อยๆ แล้วเราไปส่วนของ Mark Area to Keep ก็คือพื้นที่ที่จะเก็บ เราก็ติ๊กเข้าไป แล้วก็พื้นที่เราก็เลือก มันก็จะค่อยๆขยับ พื้นที่ที่เราจะเก็บไว้ ส่วนสี่เหลี่ยมนี่เราปรับได้นะ เราไปใกล้สี่เหลี่ยมก็จะเกิดลูกศรทะแยงเราก็เลื่อนไป ครอบรูปของเราให้เพื่อนทำการปรับไปเรื่อยๆ โดยใช้ปุ่มของ Mark Area ก็คือพื้นที่ที่จะลบ Mark Area to Remove ก็เลือกไป แล้วค่อยมาปรับทีละเล็กทีละน้อย สีม่วงเป็นส่วนบริเวณที่จะลบให้เพื่อนกด Keep Change ก็เพื่อนก็ดูว่าส่วนไหนที่ยังไม่ลบเพื่อนๆก็กด Ctrl กด Z เพื่อที่ย้อนกลับไป แล้วไปเลือกส่วนที่ลบต่อก็คือไปส่วนตรงบริเวณตรงนี้ก็คือ Mark Area ที่ Remove เราก็ Mark ต่อไป จากนั้นเพื่อนๆกด Keep Change สักครั้งหนึ่งดู มันก็มีส่วนของประตูด้านข้าง แล้วก็ตรงนี้เราก็กด Ctrl Z เพื่อที่ย้อนกลับแล้วลบใหม่ แล้วเราก็ทำการเลือกใหม่ ประมาณเท่านี้แล้วก็กด Keep Change นะครับแล้วก็เหลือส่วนประตูครับเราก็ย้อนกลับไปเรื่อยๆ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะเราก็จะได้รูปประมาณนี้ก็โอเคสำหรับการที่ไม่มีโปรแกรมที่จะใช้ในการลบพื้นหลัง เราก็สามารถที่ใช้โปรแกรม WORD ช่วยเราลบได้นะครับ